มีคำถามเกิดขึ้นว่าคนตื่นทรรมคนนั้นคุณรู้ได้อย่างไรว่าหนังสือพุทธวจะนะแปลผิดก็มีอยู่แต่ก็มีไม่มากแม้แต่พระเจ้าิปุกที่สืบทอดกันมาแปลมาจากบาลีสยามรัฐก็มีแปลผิดอยู่เหมือนกันคุณรู้ได้อย่างไรว่าหนังสือพุทธวจะนะแปลผิดก็มีอยู่แต่ก็มีน้อย ก็ในเมื่อว่าคนคนตื่นธรรมนั้นก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับอักขระพยัญชนะภาษาบาลีไม่ได้เรียนบาลีวายรณ์มาก่อนเลยอาศัยอ่านแต่เพียงความแปลที่มาจากอักขระพยัญชนะภาษาบาลีเท่านั้นจะรู้ได้อย่างไรว่าหนังสือพระดุวจนะที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าให้ตนได้อ่านแม้ว่าจะอ้างมาจากหลวงพ่อพุทธทาสที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านั้นก็ตาม ว่าแปลผิดว่าแปลถูกถูกต้องตามอักขระพยัญชนะเป็นภาษาบาลีที่มีอยู่ในพระเทาปดกนั้นหรือไม่ว่าแปลผิดแปลถูกตามอักขระพยัญชนะเป็นภาษาบาลีอยู่ในพระเทาปดกนั้นหรือไม่มากน้อยเพียงอะไรคนตื่นทําคุณไม่รู้นะแล้วคุณก็ไม่ใช่ผู้สุดโตผู้สับตรับฟังทรงจําไว้มากซึ่งพระธรรมคสอนของพระเ,เจ้า โดยเฉพาะที่เป็นอักขรพยัญชนะภาษาบาลีคุณไม่สามารถที่จะเทียบเคียงกับอักขรพยัญชนะภาษาบาลีได้เลยว่าความแปลที่ออกมานั้นแปลถูกแปลผิดอย่างไรสำนวนรู้หานเป็นอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่น่าพิจารณาทีนี้ในทางเทราวาสก็ดังที่บอกว่ามีธรรมเนียมของการที่กําหนดจดจําทรงจำไว้มากซึ่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสงวนท่าทีในการตีความ คือเราจะไม่เข้าไปตีความในพุทธวจนะพระบาลีนั้นหรือแปลไปเป็นอย่างอื่นตามความชอบใจของตนได้จะต้องมีความเชื่อตรงต่ออัขระพยัญชนะภาษาบาลีนั้นถ้าคุณมีความรู้เกี่ยวกับอัขระพยัญชนะภาษาบาลี้วยการเรียนบาลีวยากรมาก่อนอันนี้ก็เป็นข้อที่จะพึงบอกเรียกว,ว่าสามารถที่จะเอาความแปลภาษาไทยที่มีอยู่ในหนังสือพุทธวจนะ ของวัดนาป่าผมนั้นมาเทียบเคียงดูได้ว่าตรงตามอักขรพยัญชนะภาษาบาลีแปลออกมาได้ถูกต้องหรือไม่เพียงไรอันนี้ก็เป็นข้อท้วงติงที่ไปถึงคนตื่นท่าสักหน่อยอาตมาก็อยากจะพูดอยู่ในประเด็นหนึ่งก็คือการบัวบอกลึกตื้นชลทา,านมารยาสอสันดานชาติเชื้อโชชลาดเพราะคำขานควรทราบ หย,ย่อมหญ้าหิวแห้งหรือบอกลายสแสลงดินคนที่ติดตามคนตื่นทำรรมาในการแสดงออกของเขาทางถ้อยวาจาก,ก็คงพอจะทราบว่าถ้อยวาจานั้นเป็นอย่างไรเป็นพุทธวาจาเป็นคำหยาบหรือไม่ก็เห็นแต่ออกกูกูมึงมาโดยตลอดไม่ใช่หรือถูกสกิดต่อโทระหน่อยก็ไม่ได้เลยทีเดียว โทรศัพก,ก็พรุ่งขึ้นมาทันทีออกกูออกมึงหมายความว่าอย่างไรอันนี้คือพูดตื่นทำรรใช่ไหมเนี่ยพูดตื่นทำรรอัตมาอยากใช้หัวข้อธรรมญญาในวันนี้ว่าคนตื่นทำรรแต่ทำไม่รู้และไม่ได้อยู่โดยธรรมเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่คนตื่นทำรร ก็หมายรู้ว่ารู้แตและเบิกบานโดยธรรมเนี่ยผิวพันณวันนะหน้าตาของผู้นั้นควรจะเป็นอย่างไรถ้าเป็นผู้รู้เตและเบิกบานโดยธรรมก็หมายรู้ว่าจะอยู่โดยธรรมนั้นรู้ธรรมอย่างลึกซึ้งแล้วก็อยู่โดยธรรมหน้าตาผิวพรรณวันนะของผู้ที่มา,มาพูดมาแสดงธรรมก็ควรที่จะผ่องใสไม่ใช่หรือ ทีนีหน้าตาของคนตื่นธรรมเป็นอย่างไรล่ะไม่มีร่องรอยของความผ่องใสปรากฏให้เห็นและอย่างสะท้อนให้เห็นถึงจิตที่ประกอบไปด้วยโทสะเวลาที่ถูกสกิดต่อมทโทสะออกมาแล้วเนะี่ยกลายนว่าก็ออกกูออกมึงขึ้นมาทันทีวาจาก็ไม่ได้สแสดงถึงความนอบน้อมต่อธรรมแต่ประการใดแล้วก็เป็นการพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านที่กระแทกกระทัน อาจจะมาได้ฟังคลิปของเขาอยู่ครั้งหนึ่งความจริงก็ไม่ค่อยได้ติดตามฟังสักเท่าไหร่เพราะว่าเห็นวาจาที่แสดงธรรมออกมาของเขานั้นไม่ค่อยจะสุภาพน่ารับฟังเขาบอกว่าสมัยแรกที่ทําการร้อยสดอยู่นั้นก็พูดจาแบบนุ่ม,น,ม,น,มนิ่มนุ่มนิ่นนี่แหละแล้วก็มีคนติดตามการไ้อยสดของเขาก็เพียง60ส0เจสิบคนแต่พอมีคนมาถามยียวนสักหน่อยด่ากลับไปใช้พุทธสวาจา พูดจากระทบกระเทียบหรือด่ากลับไปเช่นนั้นกลายเป็นว่ายอดวบีวของคนที่มาชมการร้ายสดของตนก็พุ่งขึ้นไปเป็นสองสามหมื่นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็เลยใช้วิธีในการเผยแผ่ธรรมด้วยการด่าทํานองนี้อันนี้หมายความว่าอย่างไรเนี่ยตาละการที่เราเผยแผ่ธรรมจะต้องด่าใช่ไหมเนี่ยถึงจะมีคนผู้ฟังทีนี้มันก็มีคนฟังอย่างที่ว่านั้นด้วย มาก็มองเป็นเรื่องขำขันเสียมากกว่าคนที่มาติดตามก็ประมาณว่าก็ชอบความหยาบคายพอๆกันพูดง่ายๆว่ามีจิตหยาบนั่นเองจึงมาชอบการพูดการแสดงอย่างนี้ที่ออกกุูงกึงซึ่งไม่ควรที่จะมาเผยแผ่ธรรมในลนักษณะแบบนี้เลยที่ทรรมาทวงติ่งในช่วงต้นนั้นก็หมายถึงว่าคนตื่นธรรม ไม่ได้อ่านพุะรวจนะพระบาลีกำเนดจดจําทุกคําทุกตอกรอน์คือทําการบ้านในเรื่องนั้นมาเป็นอย่างดีเสร็จแ,แล้วเขาก็มาพูดในทํานองใช้อหารของตนเองอาตมาก็ไม่อยากจะใช้คําว่ามั่วนะก็คือพูดตามสํานารอหารของตนเองที่ไม่ตรงก,กันกับแหล่งต้นเดิมของพระรูปวจนะพระบาลีที่มีอยู่ ในเรื่องจริงนั้นไม่ใช่พระพิจสุท่านอยากจะได้บาทบาทไม้กันจันที่สลักเป็นรูปบากนั้นเศรษฐีท่านหนึ่งได้โยงขึ้นไปด้วยไม้ไผ่อยู่ที่หลังคาเรือนของตนที่สูงมากแล้วก็บอกว่าถ้าใครเป็นพระหรหัน์ก็ให้มาเอาบาทนี้ไปเนเรื่องนี้สำหรับผู้เรียนบาลีได้ฟังคนตื่นถามพูแล้เก็ข,ขำกัน ว่ามันไม่ตรงกับเนื้อเรื่องที่มีอยู่ในคัมภีร์ธรรมปทักกถาที่เป็นคัมภีร์ในชั้นอกถาของพระไตรปิฎกไปพูดถึงเรื่องของการที่เปลียบเหมือนกับแพรที่ใช้สำหรับข้ามฟากไปก็โดนไปไม่รู้เป็นเรื่องอะไรละที่จริงแล้วเนื้อเรื่องจริงแพรตรงนั้นพระพุทธเจ้าเปรียบเป็น สมถะญาณกับวิปาาัสนาญาณทีนี้คนตื่นธรรมก็ไม่รู้พูดเปลี่ยบเป็นเรื่องอะไรอัตมาผู้รู้ข้อมูลจริงอยู่เนี่ยจะรู้ว่าคนที่มาพูดมาสแสดงนั้นนะพูดตรงตามข้อมูลจริงที่ปรากฏจะไป็ลกหรือไม่หรือเป็นการพูดด้นไปเป็นการมั่วไปไม่อยากจะใช้คําว่าเข้าข่ายบิดเบือนแต่มันก็อยู่ในข่ายนั้นว่าเข้าข่ายว่าบิดเบือน เพราะว่าไม่ตรงตามแหล่งต้นเดิมของข้อมูลพุทธศาสนาที่มีอยู่ในคัมภี์พระไตรปิฎกหรือในชั้นของอัตคตาาอันนี้ก็ขอให้ไปพิจารณาสักหน่อยนะว่าตนเองนั้นนหะคนตื่นธรรมคุณเป็นผู้สุดโตสุตตัทธโรสุตสตสัสนิจยหรือไม่ก่อนที่จะมาเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเมื่อมาเผยแผ่พระศาสนา พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามหรอกสําหรับคนที่เป็นคราวาจ้าโยมเพราะก็ตรัสบอกไว้ว่าพิสุพิสุนิวบาสุบาสุกาเป็นผู้หมดสุดสำหรับทางทรงใจว่ามีความกล้าก้าหาญในการที่จะทําปรปรวาทะกล่าวแก้ถ้อยคาของบุคคลอื่นที่มากลร่วมจุ่มจับทําให้นะ่ะให้วิปริปพีพยนก็ควรที่จะมาพูดมาแสดงทรมาเผยแผ่รมได้เช่นเดียวกันแต่ว่า ก็ควรที่จะทําการบ้านแปลศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะจากแหล่งต้นเดิมคือพระไตรปิฎกเราสามารถที่จะเอาความแปลที่มีอยู่ในพุทธวจนะนั้นไปเทียบเคียงกับอักขรพยัญชนะภาษาบาลีที่อยู่ในพระไตรปิฎกได้ว่าเป็นอย่างไรถ้าถึงขั้นนี้ก็จะมีความปลอดภัยในการเผยแผ่พระศาสนาที่ตรงตามข้อมูลเดิมที่มีอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกอย่างไม่วิปริตเพี้ยนแต่ในข้อนี้ก็ ชช่นชมเขาในแง่ลักษณะที่เป็นชาวบ้านชาวบ้านก็กลายเป็นเรื่องตลกโปกฮาสนุกกันไปเห็นหลายคลิปที่เอาเสียงของคนตื่นทามนี่มาออกคลิปของตนผู้หญิงก็ถามเสร็จแล้วก็มีคลิปมีเสียงของคนตื่นทามนี่พูดออกมาอย่างนั้นอย่างนี้กูกูมึงอันนี้ก็เป็นเรื่องดีสําหรับชาวบ้านก็เป็นเรื่องสนุกสนานสุนสรีย์าสำหรับพวกเขาไปก็เป็นเรื่องผ่อนคลายได้อีกลักษณะหนึ่ง ตามที่ได้ปรธรรมก่อนที่จะฉันประทานเพงฉลองสัทธาฉันขนมเค้กของเศรษฐเกดพี่สาวเอและก็ของคุณกามิมีวหัวหอมความจริงก็ไม่อยากจะยุ่งนะกับเรื่องนี้อาตมาก็ไม่อยากจะยุ่งอยู่แล้วกับกรกว่าญาโยมที่เป็นไปในทํานองนี้ปั่นกระแสสร้างกระแสกันขึ้นมาและสุดท้ายก็กลายเป็นข้อขัดแย้งเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาถ้ามีข้อขัดแย้งเกิดขึ้น ควรพิจารณาให้มากแล้ว,ว่าข้อขัดแย้งเกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรแล้วควรที่จะส่งบประงับข้อขัดแย้งนั้นได้อย่างไรได้ตรงตามธรรมหรือไม่